สมรัรแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องคนดูแลผู้สูงอายุหรือว่างานทงงานเนาะตอนนี้กับผูหับจานวนหลายเลยเด้อเป็นงานแบบเป็นงานเขามากนไปสนักไดเนาะที่สาคัญระวังรอหานงานทางบริษัทของฮารจะมีทีผักไห้พี่มาสมาัครได้เนาะอยู่จัลล์นิดวงร้อยแปเด้อเมื่อนี้จะมาแจ้งงานพี่ดองคือเก่ามีงานเขามาอยู่เก่างานเนาะงานที่หนึ่งก็คือจะเป็นงานอ่าครููู้ยิ่งเนาะ เป็นทงงานเทตกงานอยู่ปทุมธานีในจังหวัด้วยละศรีร้อยมิตรภาคไห่ตะวันสือเทากินเองเนาะเป็นทงงานอ่าช็อกโกแลตเนาะก็คือหับผู่ยิงสองคนหกต้องการด่วนเดินงานนีเด้อส่วนงานที่2ก็จะเป็นงานแบบบ้านผีเลี้ยงน้องก็คือเงินเดือนเหมือนสามถึงเหมือนหาเนาะก่อนเทตกงานนี่แม่อยู่สารเซ้งเซ้งมีนี่จังสิงคนมีม้าหนึ่งตเด้อเทตกนาทีบึงน้องสองคนอายุสิบสองปีและสามปีดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องเนาะ ส่วนนะงานที่3จะเป็นงานแหมบบ้านหัวไปในเงินเดือนเหมือ, 4, อนซีบรเษัทงานในแมนยูบนหลาชสถานีมีในจังอยู่สคนมีม้าตัวหน่อยหนึ่งตัวเนาะขอคนทีเทปกับเขาข้อได้แล้วก็ขอคนไปต่างจังหวัดได้เนาะกินอยู่ฟรีกับในจังมีวันยุทธหายซีวันประยุทธ์แมนได้วัทีวันล่างหารอยเด้อส่วนงานะที่หาจะเป็นงานแม่บ้านหัวไปนี่บรเษ็ทงานนี่แมนอยู่แยกบางนาะมีในจ 4, ังซีคนผมมีสัตว์เลี้ยงเนาะหน้าที่เขาก็ชอความสารบ้านหัวไปสักผ้าลิผ้า มีวันยุทธไถ่สีวันบยุทธเปนไดโอที่วันละหาร้อยแหล่งงานที่หกจะเป็นงานแหม่บ้านถั่วไปอีกน้องเงินเดือนก็คือหมือนสองบอดเห็นงานนี่แมนยูวิภาวดีซอยหาแยกแปดเนาะมีในจังหาคนบ่วมีสัตว์เลี่ยงอันนี้ก็ข้อค้นคือเห็ุกับเผ๋าได้ดีเลยเนาะมีวันยุทธไถ่สีวันบยุทธเปนไดโอที่วันละหาร้อยส่วนงานที่เจ็ดอันนี้จะเป็นงานแม่บ้านดูแล้สูงอายุเงินเดือนหมื่นสามน้องบอดเหตงานนี้แมนยูสมุทรปราการ มีในจัง4คนบ่มีสั์เลี้ยงเตดนาทีดูแลผุ้งอายุหนึ่งคนเนาะคนยังซอยเรือจ้าของใดทุกอย่างเน้นไปอยู่เป็นเพื่อนส่วนงานที่แปดจะเป็นงานแม่บ้านทัวไปไนเนีเงินเดอนเนมินหาปวดเหตุกานนี่เป็นอยู่พัฒนาการมีในจังอยู่สามคนบ่มีสั์เลี่ยงเนอะมีแม่บ้านอยู่แล้วสี่คนข <c oughs> อคนที่อยู่หว่วมกับคนอื่นใดเนอะน,น,นาที่รัคือไปทำความสะอาดบ้านสักคา,าลีกผ้าส่วนงานสุดด ฝั่งสามคนมีมา้าสามตัวขอคนที่หักมา้าเพราะว่าต้องให้อาหารมา้าแล้วก็ดูแลม้านําเนาะสําหรับในเก่างานนี้ผู้ใดที่อยากได้งานใดกับข่ามาบอกไปสมัครไบเดอ้อที่สําคัญงานผู้ใช้แต่มีขอมาเดอ้อทุกคนอยู่จันทบุรีเนาะก็คือเงินเดือนได้จางไทยมือสองเป็นขอบ้านอยู่จันทบุรีมีวันหยุดธายศิวันวันยุดแ์่นไไดโอเควันละหารเยเดอ้อผู้ใดที่สนใจงานแถวใดกับขามากรบไปสมัครกันไหวได้เรื่อยเรื่อยด้วยฉุดจะรันเป็นช่วงขับหนึ่งเนาะมาสมาัครนั่นพี่มีขี่หักไหนีน